สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และในวันนี้นะคะไอจะพาทุกคนเนี่ยมาตีเส้นแนวรับแนวต้านกัน เพราะว่าหลายๆคลิปที่ไอได้ทำมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ day trade เนาะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเทรดกันนะคะ การที่เราเนี่ยตีเส้นแนวรับแนวต้านเองเป็นไอ้ก็มองว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วกว่าเราไปนั่งเฝ้าหน้าจอนะคะ หรือว่าไปรอดูตัว moving average ปกติ ซึ่งไอได้มีการสอนเอาไว้เกี่ยวกับการดูเส้น EMA เพื่อนๆก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยคืออะไร มาเริ่มกันที่แนวรับก่อนนะคะ มาดูเส้นแนวรับกันก่อนนะคะสำหรับเส้นแนวรับเนี่ยเอาไว้ดูเป็นเส้น support เพื่อที่จะแสดงว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยแนวต่ำสุดของราคาที่จะเป็นไปได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยเขาก็เอาไว้ดูเพื่อที่จะเข้าไปซื้อ แต่ของไอซ์เนี่ยเอาไว้เฝ้าระวังนะคะ ส่วนเส้นแนวต้านเนี่ยเป็นเส้นที่เอาไว้ขัด แน่นอนเลยนะคะว่ามีแนวรับก็ต้องมีแนวต้าน แนวต้านเนี่ยเราจะใช้ดูทิศทางว่าหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปแตะที่ราคาประมาณเท่าไหร่บ่อยๆ แล้วไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ เราก็อาจจะขายทำกำไรที่จุดที่เป็นแนวต้านนะคะเพื่อนๆ และเพื่อตอบคำถามที่ว่า เอ๊ะทำไมเราจะต้องมาตีเส้นตัวแนวรับแนวต้านเองในเมื่อเราดูจาก EMA ก็ได้ถูกไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราตีเส้นเองได้นะคะ มันก็จะให้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่า สังเกตดูจากรูปภาพนี้นะคะ ถ้าหากเราเนี่ยจะรอเข้าซื้อในจุดที่ EMA มันตัดกันนะคะ มันก็จะอยู่ด้านบนจุดที่เราได้ทำการตีแนวรับเอาไว้ เพราะว่าถ้าเราตีแนวรับเนี่ย เราจะซื้อหลังจากที่หุ้นมีการทำ new high นะคะ ลองดูนะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเรารอให้เส้น EMA ตัดกัน แล้วเราไม่ตีเส้นเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ย เราก็จะได้ต้นทุนที่สูงกว่านะคะ แล้วก็จังหวะมันช้ากว่าค่ะ ที่เราจะเข้าไปซื้อเอง เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไปแบบรอในช่วงไซด์เวย์ถัดไปนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นไปได้อีกเมื่อไหร่ หรือว่าบางทีมันอาจจะไซด์เวย์นานๆได้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูทางฝั่งของการตีแนวต้านกันบ้างนะคะสำหรับเส้นแนวต้านเนี่ยจะเป็นเส้นที่อยู่ตรงกันข้ามกับแนวโน้มค่ะ โดยนะคะ ตรงนี้มันสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่า หากเจ้าหุ้นตัวนี้สามารถทำราคาขึ้นไปทะลุแนวต้านได้ นั่นหมายความว่าเจ้าหุ้นตัวนี้นะคะ ราคาเนี่ยอาจจะขึ้นไปต่อได้ค่ะ อย่างตัวอย่างนะคะ เราตีแนวต้านไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็จะเห็นว่าพอราคามันทะลุจุดนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ตัวหุ้นตัวนี้นะคะ ก็มีการพุ่งขึ้นไปเลยนะคะ เห็นไหมแบบนี้ ซึ่งวิธีการตีอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูได้จากจุดที่ตัวกราฟเนี่ยมันขึ้นไปแตะบ่อยๆอย่างเช่นจุดนี้นะคะ เห็นไหมพอมีการขึ้นไปแตะบ่อยๆนะคะ แต่ว่ามันผ่านไปไม่ได้ พอจุดที่มันผ่านไปได้แล้วเนี่ย คุณเห็นไหมคะว่ามันก็สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปค่ะ เป็นไฮใหม่ในคลื่นย่อยนะคะ และทีนี้เนี่ยเราจะใช้แนวต้าน สมมติว่าเราถือระยะยาวหน่อยเนาะ เราก็จะใช้ตัวไฮเดิมนะคะ เอาไว้เป็นแนวต้านค่ะ อย่างจุดนี้เป็นต้นนะคะ แบบนี้เลย และก็เช่นเคยนะคะ เราก็จะมองว่าถ้าหากเจ้าหุ้นตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปเหนือแนวต้านได้ ก็มีโอกาสที่จะทำไฮใหม่อีกรอบนะคะ แล้วก็เล่นกันในกรอบราคาใหม่ค่ะ ส่วนการตีแนวรับนะคะ ก็จะตรงกันข้ามค่ะ เราก็จะดูจากจุดที่ตัวหุ้นนั้นๆนะคะ มีการทำโลลงมาแตะจุดนั้นบ่อยๆ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยยังไม่หลุดลงไปนะคะ เราก็จะใช้จุดนี้เป็นแนวรับค่ะจะแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีการย่อตัวลงมาแล้วก็แตะบ่อยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ต้องดูว่าถ้าเกิดมันลงมาหลายๆ ครั้งเนี่ย แต่ว่ายังไม่หลุดก็มองว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้เช่นเดียวกันค่ะ ไอแลนด์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ พยายามที่จะสื่อสารออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วค่ะ หากมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย และหากอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกไอเดียกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์และก็ทีมงานของ Money Hero ได้ผลิตคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ หากใครอยากสนับสนุนนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกคำว่าสมัครได้เลย เราจะมีแพ็กเกจให้คุณได้เลือกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกแพ็กเกจไหน คุณจะได้รับหุ้นการบ้านทุกสัปดาห์ พร้อมกับคลิปที่เราเปิดให้ดูเฉพาะสมาชิกเท่านั้นด้วยค่ะ สุดท้ายไอแลนด์ขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองนั่นก็คือ Facebook Fanpage ทัทิชาจตุรบุญ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น Instagram ทัทิชา_จตุรบุญ คุณสามารถที่จะเข้ามาพูดคุย และก็คอมเมนต์ข้อความสอบถามอะไรกันได้นะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับการเทรด พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ